รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ร่วมกับบริษัทดีทอล์กจำกัด ไทยประกันชีวิต โซดาสิงห์ ฟอร์ด คิงพาวเวอร์ SSBC เสนอ The Icon ปรากฏการณ์คน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ The Icon ปรากฏการณ์คนครับ วันนี้ปรากฏการณ์เรื่องที่เราจะพูดถึงนั้นเป็นเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องของวิถีทางในการดำเนินชีวิตของคน เป็นเรื่องของคนทั้งประเทศเป็นเรื่องของคนทั้งโลก ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า เราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วเราก็ต้องการจะเป็นนู่นจะเป็นนี่จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ทำไมเราต้องเรียนให้เก่ง ทำไมเราต้องสอบให้ได้ ทำไมเราต้องทำงานที่มีอนาคตมีเงินเดือนดีๆมีรายได้สูงๆ ทำไมเราต้องสร้างบ้านใหญ่ๆทำไมเราต้องมีบริษัทที่เข้มแข็งทำไมบริษัทเราต้องดีกว่าบริษัทคนอื่นทำไมประเทศของเราต้องยิ่งใหญ่ทำไมประเทศของเราต้องยิ่งใหญ่กว่าประเทศคนอื่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ทำ บางทีเราไม่รู้ว่าเราทำไปทำไมถามว่าเหนื่อยไหมทุกข์ไหมก็เป็นแต่ก็ยังทำอยู่ เคยสงสัยไหมครับว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้เราเกิดขึ้นและเป็นอย่างนี้นั้นอาจจะมีนัยยะซ่อนอยู่ อาจจะเป็นแผนการของใครบางคนก็ได้ที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้ แขกรับเชิญของเราสนใจเรื่องแบบนี้มาก เป็นคนที่มีความรู้ทางวิชาการและประสบการณ์ในโลกภาคซีกตะวันออกอย่างเอเชียอย่างประเทศไทยอย่างนี้นะครับและโลกฝั่งตะวันตก เมื่อความรู้ประสบการณ์ต่างๆมารวมกัน เขาผู้นี้พยายามคิดว่าวิถีชีวิตของเราที่ถูกแล้วควรจะเป็นอย่างไรแล้วก็นำความคิดเหล่านี้มาเสนอต่อสังคม สิ่งที่เราเจอก็คือ เขาคนนี้เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ เคยถูกจับติดคุกมาแล้ว4 ครั้งเคยต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ และเชื่อว่าน่าจะมีรายชื่ออยู่ในบัญชีดำของรัฐบาลเกือบจะทุกรัฐบาลทีเดียว ชื่อของท่านนั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องรู้จักต้องเคยได้ยินหลายท่านได้รับรู้กระแสวิพากษ์ผลงานของท่าน แขกรับเชิญของเราก็คือคุณส.ศิวรักษ์หรือคุณสุลักษณ์ศิวรักษ์พอได้ยินชื่อนี้นะครับผมมีคำถามในใจ2เรื่องแน่ๆเลยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกัน หนึ่งก็คือว่า คุณส.ศิวรักษ์เป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายบริหารวิพากษ์วิจารณ์การทำงานทั้งหมดมาตลอด ไม่ได้เลือกว่าอยู่ฝ่ายไหนอย่างไรก็ดูเหมือนจะไม่อยู่กับฝ่ายไหนสักฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมีคนสงสัยว่าเอ๊ะท่านกดดันท่านเก็บกดหรือท่านถูกแรงบีบอะไรมาตั้งแต่วัยเด็กจนโตหรืออะไรอย่างไรถึงได้เป็นอย่างนี้หรือเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติใครๆก็พึงกระทำถ้าเช่นนั้นทำไมจึงมีคนไม่กี่คนที่แสดงตนและวิพากษ์วิจารณ์สังคมแบบนี้ คำถามที่สองก็คือว่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าก่อนที่ท่านจะลาจากโลกนี้ไปคือท่านก็อายุมากแล้วนะครับเคยบอกไว้ว่าอยากจะให้คนไทยได้เห็นความจริง ความจริงที่ท่านอยากจะให้เห็นคืออะไรผมเห็นแล้วหรือยังหรือท่านเห็นแล้วผมยังไม่เห็นวันนี้เราพยายามหาเรื่องนี้กัน วิถีชีวิตของเราเป็นอย่างไรความจริงที่ท่านอยากให้คนไทยเห็นเป็นอะไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ กลับมาชมรายการ The Icon กันนะครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไว้แล้วว่าวันนี้เราจะได้พูดคุยกับบุคคลที่เราได้รับทราบถึงมุมมองของท่านหลายๆมุมในเรื่องของสังคมในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการดำเนินชีวิตของมนุษย์ของคนไทยของคนในโลกครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับคุณสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือคุณสอศิวรักษ์ครับสวัสดีครับท่านครับ
ยินดีครับ
อย่างที่ผมได้บอกกับท่านผู้ชมถึงความรู้สึกของผมที่มีต่อเรื่องของท่านที่ผมได้พอจะรับทราบบ้างในบางส่วนนะครับมีหลายๆคำถามเกิดขึ้นในใจผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจจะมีคำถามเช่นเดียวกันคำถามหนึ่งในนั้นก็คือว่า สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านแสดงออกสิ่งที่ท่านบอกนั้น เพราะท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันอย่างนี้จะดีกว่าอย่างนั้นเรากำลังไปถูกทางหรือไม่ทางใดเป็นทางที่ควรจะไปแต่ในมุมของคนไทยหลายคนอาจจะบอกว่าการไปแสดงออกอย่างนั้นแล้วก็จะเกิดภัยใส่ตัวเพราะว่าไปบอกว่าคนนี้ไม่ดีทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะเขาก็เลยจะมาหาเรื่องกับเราได้ ก็เลยจะถามท่านว่าเอ๊ะเรามีท่านมีความคับข้องใจตั้งแต่วัยเด็กหรือว่าท่านโตมาอย่างไรด้วยการหล่อหลอมแบบไหนท่านจึง กลายเป็นคนที่ต้องการแสดงออกเพื่อให้สังคมดีขึ้นกว่าเดิม
ก่อนจะตอบปัญหาของคุณนะครับ
ครับ ครับ
ผมขอ ออกความเห็นนิดได้ไหม
ได้ครับ
คุณเรียกผมว่าท่านเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็น อะไรสมัยนิยมเวลานี้ ซึ่งมันผิดนะครับ
ผมมี ครับครับ
เพราะว่าท่านเนี่ยเราเรียกเฉพาะเจ้า
อ๋อครับ
คุณอนันต์ปันยารชุนซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
บอกกับผมเลยว่าให้เรียกคุณอนันต์ตลอดเวลา ไม่ให้เรียกท่าน ซึ่งผมเห็นว่าถูกต้อง
ครับ
นะครับไหนๆคุณก็บอกแล้วผมชอบคัดค้านชอบอะไรกัน
<laughs> คัดค้านข้อแรกครับ
เพราะว่ามีคนมาเรียกผมว่าท่านผมบอกผมไม่ได้เป็นหม่อมเจ้า
บางทีผมเผลอเรียกท่านในบุคคลที่ผมยกย่องและสูงอายุซึ่งจริงๆผิดใช่ไหมฮะผมจะเรียกว่าคุณสอคุณสุลักษณ์
คุณ นายสุรักษ์ตามราชการเขาเรียกอย่างนั้น นะหรือบางทีเขาก็เกรงใจก็เรียกอาจารย์ และอาจารย์เดี๋ยวนี้ก็เต็มไปหมดนะหมอดูใต้ต้นมะขามก็เป็นอาจารย์นะครับ
ใช่ครับ ให้หวยได้ก็เป็นอาจารย์ได้แล้วครับ
เดี๋ยวนี้เยอะเลยนะกระทั่งพวก
ครับ
ภรรยารัฐมนตรีก็เรียกสามีว่าท่าน
อ๋อเดี๋ยวนี้ภรรยาเรียกสามีว่าท่านเหมือนกัน
แล้วสามีก็เรียกภรรยาว่าคุณหญิง ซึ่งมันน่าหมั่นไส้
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปผมจะจำไว้แล้วผมจะเรียกให้ถูกคุณสุรักษ์โตมาด้วยครอบครัวแบบไหนครับครอบครัวของการต่อสู้ครอบครัวของนักคิดครอบครัวของคนที่สนใจเรื่องสังคมเรื่องวิถีชีวิตเหรอฮะ
ครอบครัวผมเป็นคนธรรมดาธรรมดานะครับชนชั้นกลาง
พ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
พ่อผมก็เป็นลูกจ้างนะครับเป็น
ครับ
เติบโตมาจากเป็นเสมียนฝรั่งแล้วก็เป็นสมุบัญชี
ครับ
ก็เรียกว่าเดินแพงหน่อยแต่ว่าเป็นชนชั้นกลาง
เป็นคนจีนใช่ไหมครับ
เชื้อสายจีนครับ
เชื้อสายจีนครับ
กงผมมาจากเมืองจีนนะครับกงทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่มาจากเมืองจีน
ครับ
แล้วก็ในทางบ้านแม่ผมเนี่ยเป็น ผู้มีอันจะกินสมัยรัชกาลที่5ถึงก็เคยเป็นเศรษฐีเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
เบอร์หนึ่งเลยเหรอครับ
ตอนผมเกิดนั้นบ้านเราเริ่มเซมากแล้ว
ครับ
จนเกือบจะเรียกว่าล้มละลายเลยด้วยซ้ำไปนะทั้งที่เราเคยเป็น
ในเวลาไม่ถึง100 ปีด้วยนะไม่กี่สิบปี
ครับ ส่วนมากเป็นอย่างนี้นะครับเราลืมไปนะครับ
แล้ว
พวกที่ร่ำรวยกันมาส่วนมากก็สาบชั่วคนเท่านั้นเองนะครับแต่เราศึกษาดีๆครับพ
พลิกกลับมา ส่วนมากเป็นอย่างนั้น
วกเศรษฐีจีนที่มาเมืองไทยนะครับ
ครับ
แล้วมากลายเป็นไทยแล้วก็มักจะ
ครับ
ถ้าไม่ล่มจมก็หายไปอันนี้ศาสนาพุทธช่วยมากเลยท่านพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอนิจจลักษณะ
ครับ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง
แล้วคุณสุรักษ์กับ
อย่าไปตื่นเต้นกับความรวยความจนให้เข้าใจชีวิต
แต่ด้วยครอบครัวแบบนั้น คุณสุรักษ์ก็ได้การเรียนการสอนได้รับการ ส่งเสริมให้มีความรู้อย่างดี
ผมไปเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยผมไม่ชอบเลยเพราะครูเขาชอบขู่ชอบเอ็ดชอบดุให้ท่องขึ้นใจอะไรเนี่ยผมไม่ชอบ
แปลว่าคุณสุรักษ์รู้สึกถึงความ เขาเรียกอะไรนะ ความไม่ถูกต้องของวิธีการเรียนการสอนตั้งแต่ยุคเป็นเด็กเลยเหรอครับ
ครับ ผมเห็นว่า
แต่ตอนนั้นไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดรู้แต่ว่าเราไม่ชอบแบบนี้เราชอบอีกแบบ
แต่รู้ว่าไม่ชอบใช่ครับ
แต่ก็ยังเรียนต่อจนจบ
คืออย่างนี้นะครับเผอิญผมเนี่ย
แล้วก็ไปเรียน
มี บิดาที่ดีมาก
ครับ
บิดาผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ท่านรักผม
ครับ
ถึงจะพูดว่าทำให้ผมเสียคนก็ได้ คือท่าน
คือเคี่ยวเข็นใช่ไหมฮะ
ไม่เคี่ยวเข็นเลยไง
อ้าวเหรอฮะ
ตามใจทุกอย่าง นะครับตามใจทุกอย่างแล้วก็สอนด้วยว่าไม่อยากไหว้ใครก็ไม่ต้องไหว้บางทีเอาขนมมาให้ต้องให้ไหว้บอกไม่ต้อง เตี่ยซื้อให้เอง อย่าไปเอาของมันแล้วผมก็เลยแข็งข้อมาเรื่อยแล้วผมกับพ่อเนี่ยก็นอนคุยกันนะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ พ่อกับผมเนี่ยนอนด้วยกัน
ครับ
คุยกันค่ำคืนผมก็ถามท่านเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็เถียงท่านตั้งแต่เด็กนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ผมรู้สึกท่านเป็นเพื่อนคนแรกของผมเป็นครูคนแรกของผมที่ให้กำลังใจให้ความเป็นตัวของตัวเอง
แต่กำลังสงสัยว่า เด็กชายสุรักษ์ในขณะนั้นไม่ชอบวิธีการเรียนแบบที่เป็นระบบของการเรียน
ครับ
ประถมศึกษามัธยมศึกษาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะแต่ชอบเรื่องราวต่างๆที่เป็นอดีตที่ฟังจากญาติผู้ใหญ่ แต่ก็ไปเรียนจนจบหรือไงฮะ
ไอเรียนจบนี่ก็ พูดกันยังไม่เกรงใจนะครับ
ครับ
เรียนไม่ยากเย็นอะไรนี่ฮะ นะครับ
ถามเด็กวันนี้ไม่ตอบอย่างนั้น
สมัยนี้มันอาจจะยากสมัยก่อนนะครับ
ครับ
คือเรียนเพียงสอบได้มันง่าย นะฮะสมัยก่อนเนี่ย
และความตั้งใจก็คือจะเรียนแค่เพียงสอบได้แหละ
ก็ผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่นะผม ไม่สนใจในเรื่องเรียนนี่ไม่สนใจเลยนะครับแต่ว่าสนใจว่ามีเพื่อน เพราะการศึกษาเมืองไทยมันดีอันเดียวนะฮะแต่ถ้ามีเพื่อนและครูบางคนก็เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร
ครับ
น่าเคารพนับถือท่าน
แต่ว่าคุณสุรักษ์ก็ไปเรียนต่อต่างประเทศไอ้ที่ว่าไปยังเรียนอังกฤษคุณสุรักษ์ก็ไปเรียน
ครับ
คือเรียนทั้งสองฝั่งนะบวชด้วยเรียนด้วยอันไหนมาก่อนมาหลังยังไงครับ
คือบวชเนี่ยนะครับ มันเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
โรงเรียนถูกปิด มันทิ้งระเบิดในกรุงเทพ
ครับ
ก็ โรงเรียนอัสสัมชัญก็ไปสอนที่ศรีราชา
ครับ
พ่อผมถามจะไปเรียนไม่ศรีราชาผมไม่อยากเรียนอยู่แล้วผมบอกไม่เรียนดีแล้วล่ะ
ครับ
นี่พ่อผมก็เห็นว่า เรียนกับบัตรหลวงมาอะไรมา โรงเรียนปิดไปบวชจะดีไหมจะได้รู้จักพระศาสนารู้จักวัฒนธรรมของเราเพราะตัวท่านเองก็ไม่ได้บวชท่านก็เลยให้ผมไปบวชผมก็เลยไปบวช
ครับ
ที่จริงท่านก็บอกว่าบวชสัก2 เดือน
นี่ก็ไม่ได้ชอบใช่ไหมครับตอนนั้น
ผมชอบเรื่องบวชได้ชอบ
อ๋อเรื่องบวชนี่ชอบ
นะ แล้วบวช2 เดือนเลยผมจะไม่สึกเอาพอไปบวชแล้วมันสนุกมากเลยครับผมเห็นว่าการบวชเนี่ยเป็นของวิเศษมาก เด็กกำลังอายุเพิ่งจะแตกเนื้อหนุ่มนะครับ
ครับ
แล้วอยู่โรงเรียนก็ถูกตีมาถูกว่ามา
ครับ
พอมาบวชเท่านั้นที่ไหนได้พอ ห่มเหลืองเท่านั้นคนกราบไหว้เป็นแถวเลยครับ พระซึ่งท่านอายุมากกว่าเราตั้งเยอะแยะท่านเรียกตัวท่านเองว่าผมนะครับ ซึ่งผมรู้สึกโอ้นี่เราเติบโตมากเลยเพราะฉะนั้นผมพอใจมากในการบวชแล้วก็ได้รู้จักคนทุกชนชั้นเลย เพราะในบ้านเรามันเป็นชนชั้นกลาง
ครับ
โรงเรียนอัสสัมชัญก็ชนชั้นกลางทั้งนั้นแต่มาบวชนี่มีทั้งเจ้านายเสด็จมามีเจ้าพระยา
ครับ อืม
มีทั้งคนยากคนจนมามันเหมือนกันหมดครับเวลาวันพระนี่ในโบสถ์นี่นั่งกันทุกชนชั้นเป็นโอกาสที่ผมรู้จักคนต่างชนชั้นมากและได้เห็นวัฒนธรรมของเรา
ครับ
ที่มันเป็นพื้นฐานคือศาสนาพุทธ
ช่วงเวลาของการได้ไปบวชเป็นพระในขณะนั้นเนี่ย
บวชเณรครับ
บวชเณรนะฮะ
ครับ
ได้ศึกษาศาสนายังไงครับเป็นเหมือนสมัยนี้ไหมครับหรือวัดสมัยนั้นดีมากสอนให้เข้าใจหลักการของธรรมะจริงๆ
คือสอนเนี่ย ผมต้องชมนะอาจารย์ผมเนี่ยเจ้าคุณภัทรมุนีเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมากนะครับและผมเป็นเด็กอายุ12 13ท่านทำกับผมเหมือนกับผมเป็นผู้ใหญ่แต่ผมกล้าถามท่าน แล้วท่านก็ตอบ คนบอกโอ้ยไอ้เนรนี่กล้าถามผมถาม
ถามจำได้ไหมฮะถามคำถามประมาณแบบไหนยังไงครับ
ผมถามว่าเวลามาบวชเนี่ยนะ
ครับ
สิกขาบท ข้อที่7ห้าม ทัดทรงดอกไม้
ครับ
นะครับห้ามแต่งเนื้อแต่งตัวประดับของหอม
ครับ
แล้วทำไมเราดอกไม้ไปถวายพระพุทธเจ้าพุทธรูป ไม่ผิดเลย ท่านเนรเข้าใจถาม
ผมยังนึกไม่ออกฮะ น่าสนใจฮะแล้วท่านจะตอบว่าไงครับ
ท่านตอบว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ยินดีกับดอกไม้อะไรต่างๆแล้ว แต่เราถวายท่านเพราะเราเคารพนับถือท่านอะไรที่ดีสุดเราถวายท่าน
อ๋อแสดงออกของผู้ที่นำไปให้หลังจากนั้นล่ะครับจำเป็นต้องสึกหรือไงฮะ
ครับ ครับ อ๋อศึกนี่ก็ผมอยากจะบวชต่อไปนะฮะ
ครับ
ที่พ่อผมบอกว่าตอนนี้มันก็ดีแล้ว